สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมายำเห็ด ขอโทษค่ะ อันนี้เป็นเห็ดหูหนูขาวนะคะ ก็วันนี้จะยำหมูยอใส่เห็ด ใส่ลูกชิ้น ใส่หมูสับ ใส่วุ้นเส้นนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นหอมแขกนะคะ เพราะว่าวันนี้ไม่มีหอมหัวใหญ่ เดี๋ยวเราไปทำน้ำยำกันนะคะ ส่วนน้ำยำนี้เราจะปรุงสำเร็จไว้ก่อนแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะใส่ขวดไว้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ จะยำเยอะๆนะคะ เพราะว่า จะมีสมาชิกมากินด้วยหลายคนนะคะ อันนี้ก็ กลิ่นหอมมากเลย อันนี้ก็จะเป็นหอมนะคะ ใส่หอมลงไป อันนี้เป็นหอมแขกนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหมูสับ จะใช้หมูสามชั้นสับเพื่อให้มีเนื้อหมูด้วย หรือว่าจะใช้ หมูเนื้อหมูล้วนๆก็ได้นะคะ ส่วนอันนี้ของบะลังพยอมนี้ก็ ใส่ทั้งสามชั้นแล้วก็ เนื้อหมูนะคะ สับ รวมกันนะคะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะมาใส่หมูยอกันนะคะ นี่ ยอ หมูยอโคราชนะคะ ยังแซ่บ นี่ค่ะ น่ากินไหมคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นนะคะ เป็นลูกชิ้นปลาเนื้อเด้งๆ อร่อยมากนะคะ อันนี้ก็ หมูยอหนึ่งแท่งนะคะ แท่งหนึ่งก็ประมาณหกสิบบาทนะคะ ก็น่าจะประมาณครึ่งโลนะคะ แล้วก็เป็นลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นนี่ก็ครึ่งกิโลนะคะ ที่ใส่ อันนี้ก็จะใส่หอมลงไปอีกนะคะ กำมังจะเต็มซะแล้วนะคะ สงสัยต้องเปลี่ยนกำมังใหม่ ยังไม่ได้ใส่ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้นจะน้อยนิดนึง เพราะว่าไม่เน้นเส้นนะคะ เน้นหมูยอ เน้นหมูสับ เน้นลูกชิ้นนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่ เห็ดหูหนูขาวกันนะคะ นี่ค่ะ เห็ดหูหนูขาวเวลาซื้อต้องเลือกซื้อนะคะ เพราะว่าแม่ค้าบางคนก็ จะใช้เห็ด บางทีก็ค้าง นานนะคะ ก็จะออกเป็นสีเหลืองๆ เวลาเรามาทำกินจะเหม็นสาบนิดๆนะคะ นี่เราก็จะคนแบบนี้เลยนะคะ น่ากินไหมคะ นี่ น้ำยำแซ่บๆ หมูยอรสจัดๆ อร่อยแน่นอนนะคะ นี่ โอ้ยเส้น เส้น วุ้นเส้น น้อยมากเลยนะคะ เดี๋ยว ขอจับแยกนิดนึง ต้องอร่อยแน่นอนนะคะ เดี๋ยว ขอชิมนิดนึง ใช้ส้อมชิมก็ได้เนาะ อือหือ รสแหลมมากเลย ลูกสาวเป็นคนที่ทำน้ำยำอร่อยมากนะคะ ปิดรายการสุดท้ายก็จะใส่ อันนี้เป็นรากผักชีทุบแล้วก็หั่นฝอยนะคะ เพื่อให้ส่งกลิ่นหอม มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะเป็นต้นหอมผักชี นี่เราก็จะคลุกแบบนี้เลยนะคะ หอมมาก น่ากินมากนะคะ นี่ค่ะ น่ากินไหมคะ สักจานไหมคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ยำเห็ดหูหนูขาวใส่หมูยอใส่ลูกชิ้นนะคะ ใส่หมูสับ น่ากินไหมคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ